เอาล่ะแต่งตัวมาขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยต้องเดินโชว์ตัวสักหนึ่งรอบแหละ
ครับ ต้องแล้ว
ดีไหมเผื่อจะได้ไปใกล้ๆตรงนู้นได้นะเนาะโอเคพร้อมนะทีละคนอ่ะยินก่อนพร้อมแล้ว music ไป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 
อ๋อผมต้องเดินในธีมธีมเดียวกับเพลงเหรอ
ไปนะแล้วแต่ยูเลยเดินเลย ดี ดี ไป นี่นะหล่อมากหล่อมาก เออ อ่ะโพสหน่อยโพสหน่อยส่งความสุขตรงปลายนั้นเลยส่งความสุขยินส่งความสุข ไอ้ไอ้เออ ยอดเยี่ยมจ้ะ วอลครับ
เออเวลาเดินแฟชั่นอะไรเงี้ยผมค่อนข้างจะแบบ inner มันค่อนข้าง
ได้เลยเอาเลยพร้อมนะ
เอาเอาเอาเป็นแบบแบรนด์ดังครับแบรนด์ดังแบรนด์ดังแบรนด์ดัง
ไปไปลุยเลยไปขอเสียงให้กับวอล ส่งความสุขด้วยส่งความสุขส่งความสุข อ้าวตีตีกองตีกองส่งความสุข และหนึ่งสองสาม ไอ้ไอ้ไอ้นี่แน่ เออเออเออ ดีดี keep character ดีดีดี เอาขอเสียงกับหยิ่นวอร์จ้า